สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ฮันนี่ค่ะ มาดูไพ่เรื่องความรักนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 โดยใช้ไพ่ 2 ชุดหลักนะคะ คือชุดจุดเทียน 2 แล้วก็ชุด Key of Love ค่ะ มาดูกันค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ความรักจะเป็นยังไงนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ สำหรับคนโสดนะลัคนาราศีมีนนะคะนะ คนโสดช่วงนี้มีคนเข้ามา แต่ว่าอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรหรือเปล่านะเข้ามาเขาเข้ามาแบบก็ดูดีใช่แหละ นะก็ขอให้หาข้อมูลให้เพิ่มมากกว่านี้ดีกว่านะคะว่าเขาเข้ามาเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไร วัตถุประสงค์ของคนบางทีก็มีวัตถุประสงค์คือเขาอยากเป็นแฟนเราอันเนี้ยมันก็โอเค แต่บางคนก็มีวัตถุประสงค์ที่แอบแฝงเนาะเพราะฉะนั้นจับไพ่เพิ่ม1ใบนะคะดูว่ามีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมไหม แอบรัก คนนี้เขามาเพราะเขาแอบรักมานานแล้วอ่ะ เอาเป็นว่าคุณก็ต้องเก็บข้อมูลนะ เพราะอะไร คุณต้องเก็บข้อมูลเพิ่มเติมค่ะเวลาที่จะคบใครเนาะ ดูว่าเขาเข้ากับเราได้จริงไหมต่อให้เขาเป็นคนที่แอบรักเรามานานอ่ะบางทีเราก็ต้องดูให้ดีว่า เขาเหมาะกับเราจริงๆไหมเนาะนะก็1เดือนนะเดือนสิงหาคมก็ขอให้เก็บข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจให้ดีแบบนั้นดีกว่านะคะสำหรับคนที่มีคู่นะช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีเลยนะแต่ไพ่ไปสุดท้ายเนี่ยดูเหมือนมีการจับมืออะไรบางอย่างนะเหมือนเขามีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าต้องบอกก่อนว่าไพ่นี้ไม่ได้แปลว่าเขามีคนอื่นนะคะอาจจะแปลว่าเขาอาจจะ คิดทำอะไรที่แปลกออกไปหรือว่ามีการพูดคุยหรือว่า เล่าเรื่องความสัมพันธ์ของคุณอะให้ใครฟังเพิ่มเติมหรือเปล่านะอันเนี้ยซึ่ง ในส่วนของความรักนะถ้ามีการพูดเรื่องลึกๆอะไรอย่างเงี้ยให้คนอื่นฟังแม้ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทของเขาอะ ส่วนตัวพี่ฮันนี่คิดว่ามันก็ไม่เหมาะเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มดีกว่าว่าควรจะยังไงหรือมีอะไรแนะนำไหมดีกว่านะเพราะว่าถ้าไพ่ขึ้นในลักษณะนี้มันไม่ได้แปลว่าการนอกใจหรอก แต่บางทีอะก็คือเหมือนเผลอพูดอะเผลอเล่าให้เพื่อนฟังอะเรื่องที่เป็นเรื่องลึกๆในความสัมพันธ์อะ เรื่องบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่น่าเล่าเนาะแต่มันก็มีนะมันก็มีบางคนอะคือชอบเล่ากันไงเล่าเรื่องของตัวเองนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีคนที่ไปเล่าต่ออะคนที่เราไปเล่าให้ฟังอะมันไว้ใจไม่ได้มันก็ไปพูดต่ออะไรแบบเนี้ย นะก็คู่ของเราเนี่ยเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะอาจจะเป็นอะไรแบบนั้นหรือเปล่าให้เสริม1ใบ น้ำผึ้งและยาพิษนั่นแหละบางทีก็คือเป็นการพูดด้วยความแบบ อยากระบายหรือว่าอยากปรึกษาอะไรแบบนี้แต่คนที่ไปเล่าน่ะมันไว้ใจไม่ได้อะประมาณนี้นะไม่ว่าจะเป็นทางเราหรือทางเขาอะพยายามเก็บเรื่องในครอบครัวค่ะให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่านะในเดือนสิงหาคมดูจะไม่ปลอดภัยในเรื่องของแบบการไปพูดต่อประมาณนี้นะคะ